มาพักอยู่บ้าน หนึ่งเดือนกับเจ็ดวัน ใช้เวลาเดินทาง เจ็ดสิบแปดวัน ระยะการเดินทาง วันหนึ่งหลวงตาเฉลี่ยให้วันละยี่สิบห้ากิโล เอายี่สิบห้าไปคูณเจ็ดสิบแปดรวมแล้วตกไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโล ได้มาพักอยู่บ้านหนึ่งเดือนกับเจ็ดวันก็จาริกธุดงค์ออกมา เมื่อวันที่สิบห้าเดือนมกราที่ผ่านมา มาถึงวันนี้ก็ได้มาอาศัยวัดของเรา บางคนคิดอยากจะถามหลวงตาว่า หลวงตามาธุดงค์มาเพื่ออะไร หลวงตาก็จะถามเองตอบเองถ้ารอให้ญาติโยมถามคงไม่มีใครถามหรอก แต่ถามเองตอบเอง มาธุดงค์คือความประสงค์ของหลวงตามีอยู่สองประการประการแรก ปรารถนาปรารถนาอยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา การให้ทานก็คือการสละสิ่งของของตน แก่คนที่ควรให้ปัน เช่นทุกวันนี้ที่เดินตามถนนหนทางมาญาติโยมได้เอา ข้าวน้ำโภชนาอาหารน้ำปานะ สารพัดหลายๆอย่างนำไปถวาย อยู่ข้างถนน ดอกไม้ธูปเทียนเอาไปสักการะบูชา ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ที่ได้มาเอาไปไหน เอาไปบริจาคไว้ที่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก อนามัยสถานีตำรวจ ที่วัด ที่มันขาดแคลนน้ำ เราก็ไปบริจาค การให้ทานคือการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปันยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งตนีก็ยิ่งจน แต่บางคนจะถามหลวงตาว่า ทานลักษณะไหนถึงจะได้บุญมาก หลวงตาก็จะบอกให้ ท่านจัดไว้มีอยู่สามประเภท อย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูง ถ้าของที่ตนได้มาด้วยความบริสุทธิ์ พระก็พระ มีศีลบริสุทธิ์อันนี้ก็ได้บุญ ถ้าพระทุศีลของได้มาด้วยความทุจริตอันนี้ก็ได้บุญน้อย ประเภท อย่างต่ำ คือของที่ต่ำกว่าที่ตนบริโภค อย่างกลาง คือของที่เสมอกับ